นี่เนาะตอนนี้ก็แม่ยายเลี้ยงกำลัง ขูดเขาห้างอยู่พี่น้อง ขูดแล้วก็ไปอันนี้บ่แม่ไปตำบ่ คือเป็นนายแถบนี้นะ น้ำสิบ่ท่วมควันเขาอยู่ในเถียงบ่น้ำสิบ่ท่วมลานพี่น้องแม่ ฝนน่ะ มาแบบชุดใหญ่เลย
หนาวเด็กเนาะ
นี่พี่น้อง ตามด้วยปลาแดกตอนลงไป
หนาวดี
คักแถวนี้นะ
หนาวสิ
นอนตุ้มบ่โฮม ฝนลินอีกแล้วข้าจะกูเขาแล้ว ฝนลินฝนลินพี่น้อง ข้าจะกูเขาดอขึ้นมาแล้วเนาะสบายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีวันฝนลินเนาะตอนนี้ดีมก็ออกมาหอดหน้าเป็นทีเรียบร้อยนะพี่น้องออกมาพร้อมกับแข่งฝนมาพี่น้องเมื่อนี้ว่าสิมาเฮ็ดเขาห้างเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะเกี่ยวไปแล้วเด้อ เกี่ยวไปแล้วเนาะไม่เรื่องเกี่ยวไปแล้วเนาะสิมาเฮ็ดให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะเพราะว่ามีคนเข้ามาว่ายังบ่ทันเคยกินเนาะเฮ็ดวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเนาะพี่น้องแต่ก็บรรยากาศก็ฝนลิ่นเนาะจักสิเป็นใด <laughs> อยู่เที่ยงหน้าเนาะพี่น้องขาวก็คุ้มไว้อยู่ตอนนี้นะพายุขาวเนาะพี่น้องดีตั้งแต่ว่าเก็บขาวโดขึ้นมาเหียบหอยเนาะเหลือแต่ขาวจ้าวหน้าวานที่ว่ายังบ่ทันละเกี่ยวเนาะพี่น้องอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์พู้นเลยเนาะกำลังถอก เดี๋ยวสิพาเลาะชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศฝนลิ่นพี่น้องเนี่ยง่วนหน่อยกระโดดดงดง ตากฝนแล้วได้แสงไฟดอนเฮ็ดหานพี่น้องเนี่ย ฝนตกลิ่นยามหน้าหากบ่แม่นยามดำหน้าได้ยามเกี่ยวขาวพี่น้องไข่เนี่ยแต่กูขาวดอแล้วเนาะ นี่กว่า คือสิลิ่นมดมือแล้วเนี่ย ไข่ตั้งแต่กูขาวขึ้นมาแล้วเนาะ นั่นพี่น้อง บรรยากาศวันพ้นลิ่นเนาะ เขาแล้วก็เอาผ้าตั้งหุมไว้อยู่ มีเรื่องกำลังสิกินข้าวเช้าตอนนี้ แต่ว่าดีมกินมาแต่เหือนแล้วเนาะ แม่เป็นได้มวนบอกฝนตกนะ <laughs> หนาวแล้วพ่นเนาะพี่น้อง แข่งพ้นมาสิดีม บรรยากาศวันพ้นลิน เขากองไว้เนาะสตรีมสตางค์ก็นอนอยู่กลาง เตรียม มาพี่ละ สตรีมสตางค์ บรรยากาศ ตีตวนงัวเลย ฝนตก งัวมันบ่ถือกับฝนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่คือควายนะถ้าควายมันสิมักแมบน้ำฝนตกนี่ดีใจแล้ว แต่งัวเนี่ยมันสิแบบว่า มักหนาวเนาะ เจ้าพญาดอนไทยปลูกไว้แถวคมเนาะ ยามมันแรง ยามนี้มันยังกินหญ้าเซยเลยพี่น้อง <laughs> ถ้าเขาไม่ ถ้าประมาณเด้ มาดิ นางแดง ปีนี้หนาจักว่าเสิงจักนางแดงนะพี่น้อง ปีหนาหยานเสิงอยู่ ไม่ใหญ่แดง เฮ้ยแดง ไม่ใหญ่แดง ไม่ใหญ่แดง แดง แดงแดงแดง กินลูกเขาพี่น้อง หลังจากเขาเกี่ยวเขาแล้วก็จะมีลูกเขาขึ้นสีเขียวๆเนาะ ดี เขาไม่ ถับปลามันกับแม่เพิ่นอยู่พุ่น นี่ ฝนลินฝนลิน
หัวเนาะต้นน่ะเห็นหญ้าเสือเนาะ หัวฝนตกห่ำ เอ๊ะ เออมันถึงอยู่ดอกทำน่ะหายอาลูมันขาวห่ม แต่อันนี้ดื้อแล้วจะตี บ้าบ้าอยู่ เอินไปต่างวันหน้า บ่อาลูมันขาวห่มแล้วมันสิย่างเขาเองดอก ถึงอยู่บ่ห่มแม่น่ะ อาลูเพิ่นขาวห่มพี่น้อง เออ เบิ่งลูกมันสอดอยู่พ้นน่ะ ลายมันหนีมาน่ะเบิ่งสติอ่ะอ่ะ เอาพี่เอาพี่
เป็นเขามาโฮมพี่ ถ้าลูกเขาโฮม เขาโฮมเรียบร้อยพี่น้อง สักที
อ่ะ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 
เตรียมกินแม่ยังกินแต่ห้องกินนะ
เจ้าเพิ่นก็กินให้เป็นปั้นก็กินเขามีของกินนะเขาบ่มีก็บ่กินเนี่ย
คนยังอยากกินห้องกิน
แพงซ้ำลูกคนได้นะก็ได้กลัวลูก
ไปเฮ็ดให้หายก็หายหายขึ้นแล้ว เยี่ยมมาเตรียม เตรียมตั้ง บายดีก่อน บายดี บายดีขึ้นด้วยบายดี บายดีเป็นอยู่บ่ บายดีเอามาอีกแม่เตรียมมาตั้ง
ใกล้ๆกันเด้อ ให้มันตั้ง
เด้เอามาอีกฝันหนึ่ง
ให้มันตีมทีมหาอยู่พุ่น
เดี๋ยวเขากินกับหมูพี่น้อง อาทีค่ะ มาเดี๋ยวมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ว้า ทำอะไรจ้ะอาเต้ อาตา สองตัว
ตั้งอ่ะอ่ะ มาพี่ พ่อ
พ่อเลยพี่น้องเผื่อสองปัดซ้ำคนอยู่ไหนอ่ะ มาไหนกินข้าวไล่ก็ดีอีก
เออกินอันนี้แล้วกินซ้ำคนแล้ว
มากินข้าวไล่ก็ดีอีกพี่น้องเอ้ย เขาแล้วพี่น้องเด้เอาผาตั้งโป๊กไว้เนาะ ที่มันเลียนออกไปนะ นี่ แล้วก็ไว้ในเทียงเลยเนาะ มีน้อง FC บอกว่าให้พญาดอนเฮ็ดขยายเทียงนะเพิ่นว่าเขาไล่ <laughs> ได้ลูกเคยก่อนได้ละหวาน <laughs> พี่น้อง ฝนตกลิ้น <laughs> ฝนตกลิ้นยามเกี่ยวเขาบางคนเขาเจ้าก็เกี่ยวเขาอยู่พี่น้องตอนนี้นะผู้ทางผู้พี่ดินเฉยเบิ่งเนาะผู้ทางผู้ เขาเจ้าเกี่ยวเขาอยู่ทางเทียงนั่นนะเห็นนั่นบ่อันนี้ ทางงัวก็กินหญ้าเซ้ยเนาะ ดิม
หน้าใหม่แล้วก็ลงหน้าใหม่เกี่ยวถูกกันแล้ว
เกี่ยวสู่พ้นพี่น้องแบบว่าบางคนก็ฮักก็ลงมือเกี่ยวเนาะเขามันก็ฮักก็เรื่องเรื่องแกเยี่ยมนะอันนี้โป๊กเลยพี่น้องเด้ขาตั้งโป๊กเนาะ ใครเนี่ยแต่กูขึ้นมาแล้วๆเขาหน้าดีไหมเด้ยังแต่เขาหน้าวานเขียวๆนะเขาเจ้าหอมมะลิเนาะ พอดีเลยเหมาะแก่การนอนเวท
น่ะ
นี่เนาะตอนนี้ก็มีเรื่องกำลัง ขูดเขาห้างอยู่พี่น้อง ขูดแล้ว
โอ้ยอ่ะ
ก็ไปอันนี้บ่แม่ไปตำบ่
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ไปหนึ่งแล้วก็ไปตำอ่ะเนาะ หนึ่งแล้วตากแดดบ่ตากก็ได้บ่แม่
ตากแหลกบ่ต่างก็ติดกันนะก็บ่ต่ำมันก็บ่แหลก
จ้าที่คุณแม่
มันก็เป็นขี้แมวเลยค่ะ
บ่แม่นถาเฮาฝนตกเด้อสินะ
ฝนตกกับพึ่งไว้เลยจนหมั่งกูแล้วจากเอาไปตาก
พึ่ง มันสิทันอยู่บ่มื้อนี้นะ
อยู่กับบอเลยเพี้ยนสิเฮ็ดแท้มานี่อย่างมันมีแต่ท่าคูแล้วก็นี่บ่สิค่ะ มันบ่ง่าย
หลายขั้นตอนนะพี่น้อง
หลายขั้นตอนมันบ่ได้กินดอกมื้อนี้นะ โอ้ยสองมื้อสามมื้อ
สามมื้อได้พี่น้องสิได้กินนะ
พึ่งว่า มันบ่แม่นข้าวเมาข้าวเมานะฮะขัวอ้าวอันนี้ฮะพึ่ง
ตาคนล่มมาได้บ่
ตาพัดลมมันก็บ่มา บ่ได้กินดอกมีแต่ว่าขูดว่าอีซื่อ
กดไว้ซื่อๆนะพี่น้อง
มันยากสั่งก็จะเฮ็ดขายล่ะ
มันหลายขั้นตอนหลายขั้นตอนกว่าข้าวเมาอีกว่าแม่
เออกับบ่ยาก
ไกลๆเคียงกัน
ข้าวเมานั่นหมายความว่าอันไปอันนี้ ข้าวเมานะฮะไปคั่วคั่วแล้วก็ให้มันแห้งๆใส่น้ำผู้ น้ำแล้วก็คั่วมันแห้งๆมันได้แล้วก็ เฮาก็ยองเบิ่งว่ามันบ่เป็นขี้แมวเฮาก็เอา ถ้ามันเป็นขี้แมวก็ ไปตำมันก็เป็นปุ่มเป็นปุ่ม
แบบได้ขี้แมวนะ
ขี้แมวแล้วเป็นก้อนก้อน ข้าวเมาเป็นขี้ ข้าวเมาเป็นขี้แมวเพิ่นว่าน่ะแต่แท้แม่มันเหนียวเข้ากันนี่แหละมันบ่แห้ง
เออ มันบ่แห้งนะพี่น้องต้องเอาแห้งๆ
ของแนวเฮ็ดข้าวเมานั่นข้าวอ่อนเนาะพี่น้องข้าวห้าก็เป็นน้ำนม
เขาอ่อนกว่านี้พี่น้อง อันเด้อันนี้นะมันอยากแก่แน่แล้วเนาะเฮ็ดเขาห่าง
อันนี้ข้าวห้างนะมันแก่หาตามแต่ มันหอมอยู่แต่ว่ามัน
ขูดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
เนาะโอ้เขาไม่เขามาอีกวางหันเท่าปลามัน
แล้วก็มาพ้นจุดเกาะ ทางเลย
ปลามันมาแล้ว ตีโตน หนาวได้พี่น้องเอ้ยจะสิเฮ็ดได้เนาะ ว่าหน่อยมันอันไหนแห้งมันบ่ทันได้ถึงพ้น มันหนาวเห็นบอกโคตรกระจออยู่เฮ้ย เฮ้ย สตีนสตางมันก็ไปล่อ
ห้องแว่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 สิ
เบอร์เบอร์
ล้างมาดอก
เบอร์ ผูกขางทั้งใดเฮ้ย พี่ลูกผูกทั้งพี่
ห้องแน่ห้องห้องอันนี้
ห้องนะเด้เบอร์ อันนั้นก็วีกก็ได้อยู่บ่พ่อเด้
กินกินกิน
เฮ้ยผูกนั่นก็วีกได้อยู่บ่
กูกับทางที่เท่านะให้มันอยู่มันนอก
เดี๋ยวผูกขางที่เท้านี่บ่ให้มันเถิงกัน ให้ลูกมันดูนะลูก
ต่อต่อ
พี่ให้มันเถิงแถวนี่
ดึงลูกไปหาอีเท่ากัน
เดี๋ยวลูกไปให้เท้าก่อน
เออมันยังไปเองมันน่ะ
อยู่หันแล้วตองหันแล้วตองแล้ว
ต่อให้นะต่อให้นะ ต่อมันก็ยางไปเองมันน่ะ ถือกันนอนแดนหลังกันนะ เออมันกินนมเหรอ
เขาไม้เพิ่นมาแล้วพี่น้องเขาประมาณเพิ่นเขาก้อน ออกเป็นครูงวดเทิกงวดซอง
อย่างนั้นนะ
อย่ามันละอีงัวน้อยนะเขานะ
ก็นอนแล้วก็แล้วเหลือเงินเดียวกันล่ะ
ฮ่าฮ่า
ฝนตก แห้งคืนแห้งคืนเพื่อนนี่นะ
พี่น้องฝนตกเขาเจ้ายังเกี่ยวอู้มันยังเรื่องบ่ได้แล้วนะ
นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเพื่องเนาะ เพื่องที่เฮาเขียนในขูดขูดออกอาศัยบวงขูดเนาะ ก็ได้สิเพื่องได้สิไปให้งัวเพื่องเขาใหม่ ตีขูดกันสิแล้วเนาะ แต่มื้อนี้คือสิบ่ทันได้อพี่น้องคลิปนี้นะไว้คลิปหน้าเนาะจังสิ ให้เบิ่งเพราะว่าเราต้องนำไปตากนำไปนึ่งหลายอย่างเนาะ เพื่อสิแล้วนะมื้อนี้ก็ฝนตก
เวลาขัน
พี่น้อง เบิ่งในน้ำนะ ในหลังคาหลังลิ้นนะ จนไหลแบบว่าเนี่ย มันแห้งขึ้นแห้งขึ้นเนาะ เนี่ย อ๋อเรียกว่า เอาหัวไปซนในโฮมวิก โอ้ หายกูย่านดำหน้าพี่น้องย่านดำหน้าบัดจูบน้ำดำ เพิ่งล่มได้นะ ล่มก็มาเพราะล่มเนาะ พี่น้อง <laughs> บรรยากาศแบบนี้มันก็เหมาะแก่การสลีปตัวนะเหมาะแก่การนอนเว้นตัวแบบนี้นะเห็นบ่ พี่น้องบ่แม่นแต่คนนะหมาก็นอนเนี่ย มันฝนตกเนาะ มันหนาว มันก็สวนอยู่โฮมแถวนี้ สตรีมสตาง ในน้ำก็ เป่งน้ำลงไป น้ำไม่สายคา เถียง คือเป็นนายแถบนี้นะ น้ำสิบ่ท่วมควันเขาอยู่ในเถียงบ่น้ำสิบ่ท่วมลานบ่พี่น้องนะ ฝนน่ะ มาแบบชุดใหญ่เลย มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝน ทั้งลมทั้งฝน พี่น้องสิตำคงกินฝนวันฝนลิ้นตำใส่กระปู
แน่พ้นน่ะล่มนะ พายุมานักอีกขวมเขาในเทียงอีกแหละ โอ้ย
เฮ้ยหนาวพี่น้อง
หนาวเลย ข้างกันตาแข็งเลยเนาะ
ตะกะตะเคียงค่ะ มาเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งใส่ปลาแดกตอนใส่กระปู แซ่บเลย แซ่บเลยพี่น้อง
งัวหน่อย
ตำบักหุ่งกินก่อน ตำบักฮุงพี่น้องใส่กับปูนาเนาะ แล้วก็สิใส่ปลาแดกตอนพี่น้องเอ้ย ตำบักฮุงกินบรรยากาศฝนริน บักพริกแห้ง นี่เนาะ เด เอาอัน บักฮุงลงไปตำแบบบ้านๆนะพี่น้อง ปรุงลงไปแล้วก็เอากระปูน ปูนาลงไป บีบมะนาวลงไป ตามด้วยแป้งนัว เป็นหนังนัวหน่อยใส่หลายนัวหลายเด้อพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลพี่น้อง ตำแบบ บ้านๆบ้านๆนี่เรา น้ำตาลลงไป แล้วตามด้วยปลาแดกอันนี้น้อยหนึงเพราะว่าสิใส่ปลาแดกตอนเนาะ ปลาแดกตบน้อยหนึง นี่ ตามด้วยปลาแดกตอน เดี๋ยวแม่เอาปลาแดกตอนนะก่อน
โอ้ หนาวเด็กเนาะ
นี่พี่น้อง ตามด้วยปลาแดกตอนลงไป
หนาวดิ
จะได้เวลาหยวกเข้าไปเนี่ย นี่ ทำแบบบ้านๆนะพี่น้อง
เห็น
นี่พี่น้อง ทำใส่กับปูนานะ ปลาแดกตอนอีกป้า หมกกะทินห้วยด้วยเนาะ มาเด้อพี่น้อง ตำบักฮุงใส่ปลาแดกตอนใส่ปูนาเนาะแบบบ้านๆเฮากินกับผักบัวละพา แจ่ว ส้ม แล้วก็ปิ้งหมูเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ บรรยากาศฝนริน ที่มันหนาวจ้ะพี่น้อง
มาเบิ่งสภาพมาตอนนี้
ตอนนี้อะเป็นตอนนายแห่งในลมพัดเย็นๆ สีปลาแดกตอนมันเยือง สีปลาเจ๋งมากกลางข้าวขอดแล้ว
เออแต่นะ
เป็นตาหนายพี่น้องเอ้ย
มันเฮ็ดบ่เป็น อันนี้ก็เด้อ ถ้าคนมัน อันนี้ตัวลิ้นแบบให้หรือว่า
เลิกกินแล้วนะ กินแล้วไปเกี่ยวของ ก็แบบ
เออ ถูกว่าเออเนี่ย เรียนเข้ากันมาละ หนาว เสียงกล่อง ที่บนหัวจะหัว
จะลงไปวะ พี่น้อง กินข้าวแล้วก็นอนเว้นนะมัน บรรยากาศเหมาะแก่การนอนเว้นแห้งเลยผม ของเขาก็อยู่ทั้งหัวนี่เนาะ มันอันนั้นพี่น้อง มันฝนลิ้นเขาจะว่าพายุกับแม่นท่วมก็จะเอาลี ทั้งลมมาแบบพัดหนาวๆเนาะ ทั้งฝนอีก พี่น้อง มีเรื่องที่มาคักแถวบ้านนี่นะ
หนาวสิ ลุง
นอนตุ้มหอม นอนเว้น เหมาะแก่การนอนแห่งรีบรรยากาศนะ
เมื่อก็เมื่อบ่ได้มันหนาวเลย
นอนเว้นเด้อพี่น้องเด้อ
ห้างละมันได้ละหนึ่ง
เขาห่างกับเหมือนหนาวบุเรเชียดเนี่ยบ่ไหวแล้วบัดนี้ โอ้พญาดอนกับค่อยทางกันค่อยผู้สาวหน่อย <laughs> ไม่เดินค่อยทางพี่น้อง
เฮ็ดหน้าต่อได้บาดนี่
พังดูพญาดอนว่านะไทยให้ใดก่อนเด้พน <laughs> เพราะอันได้ให้ตะกาเดี๋ยวพอไปไทยเลย <laughs> ไทยแล้ว
ข้าวก็เต็มเที่ยงอยู่ก็สิไปไถหน้าดำอีกโอ้
เขาเต็มเที่ยงกับไทยหน้าดำอีกเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง <laughs> นอนน่ะนอนตุ่มโฮมหรือว่ากินข้าวแล้วกันดิ
มีเรื่องเปียกแล้วนี่นะเสือเขาซุ่มนะตากคน
มันที่ซุ่มๆเลยไปน้องไปเอางัวมานี่ไปงัวเขาโฮมนะ บรรยากาศตอนนี้มัวแก่การ นอน นอนตุ่มโฮมจิกคูว่าเด้อ เนื่องจากว่าฝนตกให้พี่น้อง เห็นอยู่พี่น้องอันลมพัดแวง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 อยู่พายุมาเตเวียดเตจีนพุ่นเนาะ
มีเรื่องว่าพายุล่ม
พายุลมยังมีเรื่องว่านะ
ก็จะเทียงก็จะว่ามาพายุล่มฝนมาจากดอน
เจ้านะแม่เที่ยงให้อาจารย์เที่ยงว่าพายุลมมันแบบนี้มันมาทั้งลมทั้งฝนนะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้สามีเด้อพี่น้องเด้อนอนเลยได้ป่ะเนี่ยนอนพักผ่อนเหยียดแอวสักก่อนนะเกี่ยวขาดอแล้วนะ
ไปแทน
ถาเขาเจ้าเพนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเสียดเขาห้างไม้โตเนาะพี่น้องมื้อนี้นะฝนตก <laughs> กำลังอันขูดแล้วเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถามมากะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อบรรยากาศวันหน้าเฮา <laughs> วันหน้าฝนฟ้าคือเป็นจังซี่ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดี